สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ ผมปาล์มสามบาทห้าบาทมาประจำการเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารเรื่องราวที่น่าสนใจของเชลซีนะครับ โดยเฉพาะถ้ามีข่าวจากรอบค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยผมสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ก่อนที่จะไปติดตาม Blues Today ในวันนี้ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับผมขอแนะนำ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น รุ่นนี้เลยครับ รถในรูปแบบของ เอส ยู วี ครอบครัวครับ ลองไปดูตัวจริงกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ หรือว่าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดา สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็แดงเลมอนโซดาที่ออกมาใหม่ล่าสุดด้วยนะฮะ ก็มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับอ่ะเรื่องราวที่น่าสนใจเมื่อวานนี้ข่าวใหญ่ก็เรียบร้อยครับ อย่างเป็นทางการก็คือติโมแวร์เนอร์ครับ ได้ตัดสินใจย้ายออกจากเชลซีไปร่วมร่วมทีม อาร์ บี ไลป์ซิก ทีมเก่าของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่แวร์เนอร์แถลงอำลาอย่างเป็นทางการนะครับ เขาบอกว่าแด่เหล่าสิงโตน้ำเงินครามทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่การเดินทางของเขากับเชลซีเนี่ย สิ้นสุดลงแล้วนะครับ ผมยินดีมากๆที่ได้ใช้เวลาอยู่กับสโมสรที่แสนวิเศษแห่งนี้นะครับณจุดนี้เนี่ยผมอยากจะแสดงความชื่นชมแล้วก็ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมโค้ช และสตาฟทุกคนครับ และที่สำคัญคือพวกคุณทุกคนด้วยแฟนบอลสุดพิเศษของสโมสรเชลซีแห่งนี้ ผมรู้สึกได้ถึงความรักและแรงสนับสนุนมาโดยตลอด สอง ปีที่เขาอยู่ที่นี่นะครับ ผมจะไม่มีวันลืมช่วงเวลาที่พวกคุณอยู่ข้างหลังผมเสมอทั้งในเวลาที่ดีและยากลำบากพวกเราได้ชูถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยกันนะครับ และผมจะจดจำเพลงที่พวกคุณแต่งแล้วร้องให้ผมตลอดไป และหวังว่าสักวันหนึ่งผมจะได้ลงเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้ง ไว้เจอกันเร็วๆนี้ ติโมแวร์เนอร์นะครับ อันนี้เป็นบทแถลงของติโมแวร์เนอร์หลังจาก เรียกว่าชูเสื้ออาร์เบไลป์ซิกนะฮะ ก็ ย้ายเรียบร้อยนะครับ เซ็นสัญญากันแล้วก็จะใส่เสื้อหมายเลข สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งติโมแวร์เนอร์เนี่ยอำลาทีมเชลซีไปด้วยผลงาน ยี่สิบสาม ประตูครับ เป็นจำนวนเท่ากับที่ไคฮาแวร์ตซ์ทำได้ในตอนนี้ ฮาแวร์ตซ์ต้องปรับปรุงฟอร์มได้แล้วนะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยช่วงเวลาเดียวกันของปีนี้เนี่ยอนาคตของเขากับเชลซีจะกลายเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับ อันนี้เป็น ความเห็นของทางแมตต์ลอนะครับ แมตต์ลอก็บอกโอ้โห เรียกว่าชะตากรรมของไคฮาแวร์ตซ์กับแวร์เนอร์นี่เริ่มคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าคนละแบบกันนะเพราะว่าตอนที่เราเอาติโมแวร์เนอร์มาเนี่ยเราอยากให้เขาเล่นเป็นสไตรเกอร์แล้วตำแหน่งมันก็ดูไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ด้วยนะฮะสำหรับแวร์เนอร์นะครับ ขณะที่โทมัสทูเคิลครับพูดถึงการที่เขาแพ้ปิงปองกับราฮีมสเตอร์ลิงที่มีคลิปออกมาก่อนหน้านี้นะครับ เขาบอกว่า ก็ราฮิมเซอร์ลิงเลิกเล่นตอนที่ผมกำลังมือขึ้น เพราะตอนท้ายๆผมเล่นได้ดีสุดๆ แต่เขาก็เลิกเล่นเขาอ้างว่าเขาอยากนอนแล้วนะครับ อันนี้เป็นเอ่อเฮฮาภายในบรรยากาศของทีมเชลซีนะครับ ส่วนข่าวซื้อขายครับมีอะไรกันบ้างผมสรุปมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวานนี้มีข่าวจากร็อบชานเนอร์นะครับนักข่าวสายทางฝั่งของเลสเตอร์เนี่ยเขาบอกว่า ทางแบรนแดน โรเจอร์เนี่ยได้บอกกับเวสลีย์โฟฟาน่าว่าความหวังสูงที่สุดที่เขาจะได้ติดทีมชาติฝรั่งเศสไปเล่นฟุตบอลโลกในช่วงปลายปีนี้เนี่ยคือการอยู่กับเลสเตอร์ต่อไปครับและลงเล่นอย่างสม่ำเสมอและเขาไม่มีแผนที่จะขายนักเตะให้กับทางเชลซีนะครับพูดง่ายๆว่าแบรนแดน โรเจอร์พยายามจะกล่อมโฟฟาน่าว่าเฮ้ยถ้าอยากติดทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยอยู่กับเลสเตอร์ต่อเนี่ยได้ลงเล่นสม่ำเสมอแน่แต่กับเชลซีเนี่ยเขาบอกว่าก็ยังไม่รู้นะลักษณะแบบนั้นนะครับขณะที่ Sky Sports บอกว่าเชลซียังไม่ยอมแพ้ครับแล้วก็เตรียมยื่นข้อเสนอซื้อเวสลีย์โฟฟาน่าอีกครั้งครับหลังจากโดนปฏิเสธมาสองรอบโดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเชลซียื่นหกสิบสองล้านปอนด์แต่ถูกเลสเตอร์ปฏิเสธครับหลังจากนั้นเนี่ยเชลซีเพิ่มข้อเสนอเป็นเจ็ดสิบล้านปอนด์แล้วก็ถูกปัดข้อเสนออีกเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากยังไม่ใกล้เคียงกับค่าตัวที่เลสเตอร์ตั้งไว้ที่ประมาณแปดสิบล้านปอนด์นะครับก็เป็นตัวเลขที่ผมว่าเลสเตอร์คงจะไม่ยอมอ่อนข้อลงแน่นอนนะฮะสำหรับเวสลีย์โฟฟาน่านะครับแปดสิบล้านมีแน่คือนึกภาพของแม็กควายครับตอนที่ย้ายไปอยู่แมนยูก็ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในดีลของเวสลีย์โฟฟาน่าก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับขณะที่อดัมนิวสันบอกว่ายูเวนตุสเนี่ยยังให้ความสนใจในตัวของจอร์จินโญ่ครับแล้วก็ยังเรียกว่าสนใจอยู่เหมือนเดิมเลยแต่หากไม่มีข้อเสนออะไรเข้ามาเนี่ยนักเตะก็ยังมีความสุขดีในลอนดอนนะครับก็จริงๆแล้วบทสัมภาษณ์ของจอร์จินโญ่เมื่อสัก ประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วเนี่ยเจ้าตัวก็ยังบอกว่ายังแฮปปี้กับสโมสรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จอร์จินโญ่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่ายังดูยากอยู่นะครับที่จะยังย้ายออกแต่ว่าสัญญาของเขาเนี่ยจะอยู่กับทีมตอนนี้จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับยังไม่ได้ต่อใหม่ออกไปนะครับขณะที่นิซ่ากินเซล่าบอกว่าเชลซีเตรียมเดินหน้าทาบทามเซซาเร่คาซาเดนะครับกองกลางดาวรุ่งของอินเตอร์มิลานอีกครั้งครับโดยที่เชื่อว่าอินเตอร์เนี่ยพร้อมจะรับข้อเสนอประมาณ สิบสอง ล้านปอนด์นะครับ แม้ว่ากองกลางรายนี้เนี่ยจะเล่นแบบสไตล์ box to box เนี่ยยังไม่เคยประเดิมสนามในระดับอาชีพมาก่อนแต่ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในดาวรุ่งแววดีของอินเตอร์มิลานนะครับผมเชื่อว่าถ้าเชลซีเนี่ย เอ่อจะเสริมทัพเนี่ยผมเชื่อว่าจะได้อีกสองคนเนี่ยก็คือนี่แหละฮะโฟฟาน่ากับเจ้าหนูเซซาเร่คาซาเดแล้วก็น่าจะปิดตลาดจับตาดูให้ดีครับในช่วงเรียกว่าวันสองวันนี้นะครับหรือว่าอาจจะในสัปดาห์นี้อาจจะได้เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะครับซึ่งนิซ่าคินเซล่าก็บอกว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยคาดว่าจะยอมรับข้อเสนอ สิบสอง ล้านปอนด์ของเชลซีในดีลของคาซาเดนะครับก็ถ้าได้คาซาเดมาแล้วก็ได้โฟฟาน่ามาก็น่าจะปิดตลาดแล้วก็เป็นการคาดการณ์ก่อนหน้านี้ถ้าใครจำมันได้นะฮะเชลซีอยากได้กองหลังสักสองคนแล้วก็อยากได้วิงแบ็กแต่ว่าดูแล้วอาจจะได้กองกลางเข้ามาแทนนะครับขณะที่ โรมาโนรายงานครับว่านีสครับทีมดังจากฝรั่งเศสเป็นอีกทีมที่สนใจเซซาเร่คาซาเดเช่นกันนะครับแล้วก็กำลังเจรจาดึงตัว มาร่วมทีมนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของนีสเนี่ยพร้อมที่จะ ใส่เรียกว่าให้อินเตอร์เนี่ยใส่มีออปชั่นในการดึงตัวกลับด้วยนะครับก็นีสเป็นอีกทีมหนึ่งที่ให้ความสนใจนะครับขณะที่อนาคตของอีธานเอ็มปาดูตอนนี้ชักไม่แน่นอนแล้วครับอดัมนิวสันบอกว่าเอ็มปาดูเนี่ยเตรียมเจรจากับเชลซีเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับโดยเจ้าตัวต้องการที่จะลงเล่นฟุตบอลมากขึ้นนะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อโอกาสในการลงเล่นฟุตบอลโลกที่กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับคือถ้าอยู่กับเชลซีเนี่ยผมก็มั่นใจครับว่าเอ็มปาดูได้เล่นไม่กี่เกมแน่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแกย้ายออกไปด้วยสัญญายืมตัวเนี่ย ผมว่าสุดท้ายแล้วก็มีโอกาสลงสนามมากขึ้นแต่ว่าตามตรงนะฮะคุณผู้ฟังครับ ผมว่าต่อให้แกเป็นสำรองเชลซีนะฮะแกก็ติดทีมชาติเวลส์อยู่ดีเพราะว่าเอาตรงๆครับจากสภาพทีมเวลส์ตอนนี้ในบรรดาเกมรับเนี่ยแกดูแบบ ดีกรีดีสุดเลยครับพูดง่ายๆนะฮะขณะที่ The Athletic บอกว่าเชลซีเตรียมปล่อยยืมอีธานเอ็มปาดูหนึ่งซีซั่นก่อนตลาดจะปิดนะครับโดยมีหลายทีมในอังกฤษอิตาลีเยอรมันและก็สเปนที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของเอ็มปาดูอยู่อย่างไรก็ตามครับในรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังจะเจรจากับสโมสรระดับเซเรียอาเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับคือ นึกว่าแค่เซเรียอาอย่างเดียวไม่ใช่นะฮะไม่เป็นความจริงผมเชื่อว่าเชลซีถ้าจะปล่อยมีโอกาสปล่อยให้ทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับเพื่อที่จะปรับตัวให้ได้ลักษณะแบบนั้นฮะโดยก่อนหน้านี้มีเอมโปลีนะครับที่ต้องการยืมตัวอีธานเอ็มปาดูไปใช้งานหนึ่งฤดูกาลอันนี้เป็นรายงานจากนิซ่าคินเซล่านะครับนอกจากนี้เนี่ยนิซ่าคินเซล่ายังบอกว่าเอ็มปาดูเนี่ยได้รับข้อเสนอยืมตัวจากเอมโปลีแต่เชลซีจะยังไม่ยอมปล่อยนักเตะจนกว่าจะได้เซนเตอร์แบ็กใหม่เข้ามาเสริมทัพก่อนนะครับก็ไปลิงก์กับโฟฟาน่านั่นแหละครับผมว่าถ้าเชลซีได้โฟฟาน่าเอ็มปาดูก็อาจจะโดนปล่อยนะครับนอกจากนี้เนี่ยมีรายงานว่า Nottingham Forest เนี่ยสอบถามถึงความเป็นไปได้ในดีลของเอเมอร์สันพาเมรี่ครับโดยยูเวนตุสก็สนใจนักเตะเช่นกันนะครับ แต่ยูเวนตุสนี่คงต้องดูว่าจะมีเงินหรือเปล่านะครับก็เป็นไปได้ครับว่าจะย้ายออกไปนะสำหรับทางเอเมอร์สันพาเมรี่นะครับนอกจากนี้โรมาโนรายงานว่าทันทีที่บาร์เซโลนาลงทะเบียนนักเตะใหม่สำเร็จเนี่ยการย้ายทีมของมาร์กอสอลองโซก็จะเสร็จสิ้นหลังจากทั้งสองทีมตกลงเรียกว่าการเบื้องต้นได้แล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับนักเตะจะเซ็นสัญญากับบาร์ซ่าสองปีพร้อมออปชั่นสัญญาอีกประมาณหนึ่งปีนะฮะจากข่าวเนี่ยค่าตัวน่าจะอยู่ที่ประมาณแปดล้านยูโรนะครับแต่ว่าในกรณีของบาร์เซโลนากับการลงทะเบียนเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประเด็นใหญ่แน่นอนนะครับอาจจะยุ่งยากวุ่นวายเพราะว่าตอนนี้นี่ดูเหมือนว่าเขาจำเป็นที่จะต้องปล่อยทางด้านเมมฟิสเดปายเฟรงกี้เดยองลักษณะแบบนั้นออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแลผมเชื่อว่าไม่ใช่งานง่ายสำหรับบาร์เซโลนาแล้วก็ลีกจะเปิดแล้วด้วยนะครับต้องรีบเคลียร์ตรงนี้นะฮะนอกจากนี้เนี่ยมีรายงานว่าเชลซีจะพิจารณาดึงตัวรอนนี่เอ็ดเวิร์ดส์ครับกองหลังดาวรุ่งของปีเตอร์โบโรครับโดยนักเตะเนี่ยติดทีมชาติอังกฤษชุด ยู สิบเก้า ที่คว้าแชมป์ยูโรเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แล้วก็มีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจครับโดยในตลาดนี้เนี่ยเชลซีลงทุนซื้อผู้เล่นดาวรุ่งเป็นจำนวนมากก็เข้ากับคอนเซปต์ของท็อดโบลี่ที่เคยบอกไว้นะฮะตอนมาแรกๆเนี่ยแกบอกว่าแกจะปั้นดาวรุ่งนะครับนอกจากนี้นิซ่ากินเซล่าบอกว่าเชลซีเนี่ยได้ส่งแมวมองไปดูมาร์คคูคูเรยาตั้งแต่นักเตะอยู่กับเกตาเฟ่แล้วนะครับซึ่งคอมเมนต์ของทูเคิลแล้วก็สโมสรเนี่ยตรงกันในการดึงตัวนักเตะมาร่วมทีมใช่แหละครับว่าค่าตัวเขาแพงเกินไปหน่อยแต่เขาคือคนที่ใช่สำหรับทีมนี่คือคู่แท้กันเลยครับนี่เป็นความเห็นของนิซ่ากินเซล่ากับมาร์คคูคูเรยานะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับมีรายงานว่าริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ย แนะนำให้แมนยูเนี่ยกลับไปดึงแดนนี่เวลเบกครับว่าให้กลับมาเล่นกับแมนยูครับเป็นอะไหล่ของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็เป็นอดีตเด็กเก่าด้วยนะฮะที่เหลือเนี่ยนะครับก็มีแมนยูเล็งไปที่กักโป้ครับกองกลางของทาง พี เอส วี ไอโอเฟนนะครับที่เรียกว่าฟอร์มใช้ได้นะฮะหลังจากที่พลาดตัวอนาโตวิชนะครับขออภัยนะกักโป้นี่เล่นหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดพลาดอนาโตวิชแล้วก็เหมือนเหมือนว่าแฟนบอลจะไม่อยากได้อนาโตวิชเนี่ยก็จะเล็งไปที่กักโป้แทนนะครับแล้วก็มีเรื่องของฟิลิปคอตติชครับก็ เตรียมตัวที่จะย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุสเร็วๆนี้ถ้าจำกันได้คนนี้เคยมีข่าวกับเวสต์แฮมอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็แมนยูก็ยังสนใจอาเดรียงราบิโอนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายจะจบลงที่ค่าตัวเท่าไหร่และจะได้ย้ายทีมกันหรือเปล่านะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับในช่วงของ Blues Today ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นๆเนี่ยถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมคงจะได้ไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆเหมือนเดิมนะครับอ่ะแล้วก็เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ